สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
คิดใหญ่ใจ
คิดใหญ่ใจด
ดีี Special
Special และก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ครั้งที่ 9 พูดแล้วก็อยากให้ถึงเร็วๆจังเลยค่ะพี่เบส
จริงด้วยค่ะน้องแอนงั้นวันนี้พี่เบสว่าเราพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเพิ่มความตื่นเต้น ด้วยการไปติดตามความคืบหน้าของการเตรียมงานวันรวมพลังดีกว่าค่ะ
ดีเลยค่ะ งั้นแอนขออาสาพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามความคืบหน้าของนิทรรศการค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับความลับของชีวิต ในปีนี้นะคะ นิทรรศการจะแบ่งเป็น 3 โซน ก็คือโซนบุญ โซนบาป แล้วก็โซนใจหยุดค่ะ
หูฟังแล้วตื่นเต้นจังเลยนะคะน้องแอนชักอยากจะรู้แล้วละสิคะว่าแต่ละโซนเนี่ยจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ค่ะ
ถ้าอยากทราบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะแอนก็อยู่ที่นิทรรศการความลับของชีวิตค่ะ ซึ่งจะเปิดแสดงนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 14 ธันวาคมค่ะ โดยจะเปิดแสดง 3 โซนค่ะ ก็มีโซนบาป โซนบุญ แล้วก็โซนใจหยุดค่ะ รวมถึงภาพยนตร์ 3 มิตินะคะ ที่จะเปิดฉายถึง 10 โรงเลยค่ะ กับเรื่องอัศจรรย์วันข้ามภพค่ะ โอ้โห นิทรรศการใหญ่ขนาดนี้นะคะ เราจึงต้องมีผู้รู้ค่ะ มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในวันนี้นะคะ เพื่อที่จะพาเราเนี่ยไปชมนิทรรศการกันค่ะ ส่วนแขกรับเชิญจะเป็นใครนั้นเนี่ยต้องขออุบไว้ก่อนนะคะ แต่บอกเลยค่ะคุณผู้ชมว่ารับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ งั้นเราไปตามหาเขากันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมอบิว
สวัสดีครับน้องแอนสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะและนี่นะคะ ก็คือแขกรับเชิญพิเศษของเราค่ะ ซึ่งนอกจากจะเป็นทั้งพิธีกรเป็นผู้ประกาศข่าว และยังเป็นคุณหมออีกนะคะ และที่สำคัญค่ะวันนี้นะคะ อาสาเป็นไกด์พาทัวร์นิทรรศการให้เราด้วยค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมบิวนายแพทย์พิมพ์ณพัฒนาชาญพิสิทธิ์ครับพร้อมที่จะเข้าไปชมห้องแรกโซนแรกของเราไหมครับน้องแอน
ไปค่ะโซนแรกเป็นโซนอะไรคะพี่บิว
โซนนี้เลยฮะบรึมโซนบาปครับแสดงว่าเตรียมตัวมาแล้ว
โอ้ ย น่ากลัวมากเลยค่ะ
เตรียมตัวไปดูเบื้องหลังของความไม่สำเร็จหรือเบื้องหลังของความทุกข์ต่างๆก็คือบาปนั่นเองนะครับพร้อมนะ
ไปเลยนะคะ
คุณผู้ชมพร้อมนะครับไปชมพร้อมๆกันเลยครับไป
ไปเลยค่ะ
ห้องที่ 1 ครับ เมืองแห่งบาปที่มาพร้อมกับเทคนิค Box Mapping บนจอหลายมิตินะครับทำให้เราเข้าถึงโลกแห่งสีสันของสภาพสังคมที่เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายประกอบกับ Light and Sound ให้เราเห็นสภาพสังคมอย่างหนาแน่นนะครับทั้งผู้คนยากจนหาเช้ากินค่ำคนเจ็บคนเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดมาจากสังคมที่ขาดน้ำใจไมตรีต่อกันครับห้องที่ 2 บาปคืออะไรเป็นห้องที่จะแสดงรายละเอียดถึงการทำบาปด้วยวิธีการทำผิดศีล5ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนี่แหละครับในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการกระทำเล็กๆน้อยๆที่เราคิดว่าไม่เห็นเป็นอะไรเลยแต่สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ผิดศีลอย่างหนึ่งนะครับจัดแสดงในรูปแบบของภาพอินโฟกราฟิกแล้วก็พูดถึงวงจรของกิเลสกรรมและวิบากครับ ห้องที่3ครับห้องผลบาปที่เห็นได้ด้วยสายตาห้องนี้ก็จะจัดแสดงให้เห็นถึงความทุกข์ที่เกิดจากผลของบาปในชาติปัจจุบันนะครับโดยแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกคือความทุกข์ที่เกิดจากบาปที่จากอดีตนั้นมาส่งผลในปัจจุบันทำให้มนุษย์เรามีความแตกต่างกันเช่นเกิดมาแล้วร่างกายพิกลพิการต่างๆมีความผิดปกติแต่กำเนิดนะครับอันที่2ครับความทุกข์อันเกิดจากบาปในปัจจุบันมาส่งผลเช่นการติดยาเสพติดการดื่มสุราผลที่ตามมาก็คือทำให้ร่างกายสุขภาพนั้นทรุดโทรมทุกข์ทรมานจากโรคภัยต่างๆโรคมะเร็งหลากหลายชนิดรวมถึงผลกรรมครับที่เกิดขึ้นจากอาญาแผ่นดินจะต้องโดนลงโทษด้วยการทัณฑ์ทรมานเครื่องพันธนาการต่างๆหรือว่าถูกประหารชีวิตตามกฎหมาย ห้องที่ 4 ห้องแห่งความตายครับเป็นการจำลองสภาพก่อนการตายของคนที่มีจิตใจเศร้าหมองเนื่องจากทำบาปกรรมเอาไว้เยอะมาก เป็นการเชื่อมต่อนะครับในการเดินทางไปสู่ภพภูมิอื่นส่วนจะเป็นสุคติหรือว่าทุคตินั้นขึ้นอยู่กับคนคนนั้นครับได้กระทำสิ่งใดไว้ในตอนเป็นมนุษย์สภาพจิตใจของผู้ตายดีหรือไม่ดีนั่นเอง ห้องนี้ก็จะประดับประดาไปด้วยโลงศพแล้วก็ศพจำลองนะครับไม่ใช่ศพจริงนะแล้วก็จะมีโลงศพบางอันครับเป็นกระจกเงาลงไปแทนเมื่อเรามองเข้าไปก็จะเห็นตัวเราเองนั่นก็หมายความว่าเราเองก็เหมือนกับศพอื่นๆนะครับเป็นการสื่อว่าทุกคนก็จะต้องตายแม้ว่าตัวเราก็ไม่สามารถหลีกหนีพ้นได้ แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของโซนบาปนะครับนั่นก็คือห้องที่ 5 ห้องผลบาปที่เห็นตอนตายจัดแสดงเป็น Light and Sound ครับให้ผู้ชมนั้นได้ตื่นตาตื่นใจไปกับแอนิเมชันอันนี้พิเศษสุดๆครับฉายบนเทคนิค Projection Mapping บนลูกบอลลูนขนาดใหญ่กว่า 6 เมตรนะครับซึ่งรอบๆลูกบอลลูนนี้ก็จะรายล้อมไปด้วยประติมากรรมการทัณฑ์ทรมานจากนรกขุมต่างๆมีความสมจริงมากจนน่ากลัวสุดๆเป็นการเตือนนะครับว่าการทำบาปในวันนี้จะต้องรับผลบาปทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้า ห้องที่ 6 ความลับของความทุกข์ครับห้องนี้จะเป็นห้องที่จะสรุปเนื้อหาของนิทรรศการในโซนบาปทั้งหมดครับแบ่งออกเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำนั่นก็คือการกระทำที่เป็นบาปทำให้เกิดความเดือดร้อนให้กับตนเองและก็ผู้อื่นอันได้แก่การฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดปดและก็ดื่มสุรานั่นก็คือผิดศีลห้านั่นเองส่วนสิ่งที่ควรกระทำครับนั่นก็คือการสั่งสมบุญได้แก่การทำทานรักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนาและยังมีเพิ่มเติมเนื้อหานะครับด้วยการสรุปโอวาทของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยครับที่ว่าอดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมดบาปกรรมทุกชนิดไม่คิดทำเพิ่มขึ้นอีกเด็ดขาด คุณผู้ชมครับตอนนี้บิวแล้วก็แอนนะครับอยู่ที่โซนบุญแล้วตอนนี้คุ้นเคยหน่อยไหม
คุ้นเคยมากเลยค่ะโซนนี้นี่รู้สึก
หลังจากออกมาจากโซนบาปรู้สึก สว่างไสว
ใช่รู้สึกเย็นใจ
จิตใจเฟื่องฟูเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างก็จะแบ่งเป็นห้องๆแต่ละห้องมีความน่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ มาแล้วครับมาถึงโซนบุญโซนของชาวสวรรค์นั่นเองนะครับที่จะมาไขความลับชีวิตของผู้ชมทุกคนนะครับว่าความสุขที่เรามีอยู่ในวันนี้เกิดขึ้นจากอะไรห้องแรกเลยครับความลับของความสุขเป็นห้องขนาดใหญ่นะครับมีภาพขนาดใหญ่อยู่2ข้างทางเป็นบุคคลที่ยิ้มแย้มแจ่มใสบุคคลเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีความสุขและก็ความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการอยู่ในสภาพสังคมที่ดีเมืองแห่งความสุขมีชีวิตในสังคมที่ดีนะครับทั้งหล่อสวยรวยแล้วก็ฉลาดจบท้ายด้วยข้อความที่อยู่ในรูกุญแจขนาดใหญ่ที่ว่าเราจะหาความสุขเหล่านี้ได้อย่างไรซึ่งจะนำไปสู่ห้องที่2ครับเป็นห้องผลบุญที่เห็นได้ตอนเป็นหมายความว่าเห็นในตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่นะครับห้องนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าความสุขที่เห็นมาทั้งหมดมีบุญอยู่เบื้องหลังทั้งสิ้น แสดงให้เห็นเป็นรูปแบบของต้นไม้ครับว่าการทำบุญหรือทำความดีหนึ่งอย่างมีผลอีกมากมายในรูปแบบของอินโฟกราฟิกอธิบายให้เห็นผลบุญในรูปแบบของต้นไม้ที่เติบโตด้วยการทำความดี มาถึงห้องที่ 3 ครับ ห้องจุดเปลี่ยนภพเป็นห้องเกี่ยวกับป่าหิมพานต์นะครับ ห้องนี้มีลักษณะเป็นห้องโถงทางเดินยาว ขนาบไปด้วยภาพวาดลายเส้นจิตรกรรมไทย โทนสีน้ำตาลทอง จำลองภาพป่าหิมพานต์และก็สัตว์หิมพานต์ครับ ที่มากระโดดโลดเต้นสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับทุกคนนะครับ สุดทางเดินจะเป็นภาพโครงสร้างของสวรรค์ในส่วนของสุคติ เพื่อจะให้เห็นภาพของเขาพระสุเมรุและก็สวรรค์ชั้นต่างๆ ในภพของกามภพครับ มาถึงห้องที่ 4 ห้องภพซ้อนภพนะครับ ห้องนี้จะเป็นการจำลองถิ่นของภูมิเทวดาชั้นล่าง ทั้งครุฑ คนธรรพ์ วิทยาธรและก็ยักษ์ มาปรากฏตัวประจันหน้าให้เห็นกันแบบจะๆครับ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยเทคนิคพิเศษ AR สุดอัศจรรย์ เป็นการแสดงภพที่ซ้อนภพนะครับอยู่กับโลกของมนุษย์ ซึ่งมนุษย์เนี่ยไม่สามารถมองเห็นอมนุษย์เหล่านั้นได้ แต่อมนุษย์เหล่านี้สามารถมองเห็นมนุษย์ได้นะครับ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งมีข้อยกเว้นนะครับว่ามนุษย์ที่มีตาทิพย์หรือว่าทิพยจักษุก็สามารถมองเห็นเขาเหล่านั้นได้ครับ แล้วเราก็จะได้เล่นไปกับกราฟิก AR นะครับของสัตว์หิมพานต์ทุกชนิดเลยครับ มาถึงห้องที่ 5 ครับ ห้องหิมพานต์แบบพาโนรามา 360 องศา เป็นการจำลองชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์ป่าหิมพานต์ให้เราเห็นได้รอบตัวเหมือนกับเรานั้นไปอยู่ในป่าหิมพานต์จริงๆครับ มาถึงห้องทางสู่สวรรค์หรือว่าห้องที่ 6 นะครับ เป็นการจำลองการให้ความรู้เกี่ยวกับการเดินทางไปสู่สวรรค์แบบต่างๆ โดยยกตัวอย่างของเทวรถครับ ด้วยการฉายสื่อเทคนิค Projection Mapping ลงบนประติมากรรมแบบนูนต่ำ เพื่อให้เห็นความสมจริงมากยิ่งขึ้น เหมือนกับเรานั้นได้ชม แล้วก็ได้เดินทางไปพร้อมๆกับเทวรถครับ ห้องที่ 7 ห้องสวรรค์นะครับ เป็นการที่ผู้สั่งสมบุญทุกคนจะได้เดินทางไปสวรรค์ชั้นต่างๆ ตั้งแต่สวรรค์ชั้นที่ 1 ถึงสวรรค์ชั้นที่ 6 นะครับ รวมถึงว่าได้รับรู้เรื่องราวและก็สาเหตุที่ทำให้เรานั้นได้บังเกิดบนสวรรค์ชั้นต่างๆ อันเกิดมาจากการทำความดีในระดับที่แตกต่างกัน จึงทำให้ส่งผลและได้ผลบุญนั้นไม่เท่ากัน มาถึงห้องสุดท้ายของโซนบุญครับ คือห้องที่ 8 เป็นห้องของการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ห้องนี้ก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับการทำความดีง่ายๆ แค่ 10 วิธี หรือที่เรียกกันว่าบุญกิริยาวัตถุ 10 ประการนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โซนที่ 3 นะครับ คือโซนใจหยุดนั่นเองนะครับ จะเป็นโซนที่จะมาเปิดเผยความลับของชีวิต ว่าบุคคลที่ทำให้เราพ้นทุกข์ต่างๆ ได้ แล้วก็ทำใจหยุดใจนิ่งได้นั้นคือใคร ไปพบกันข้างในเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ไป นี่เลยครับโซนใจหยุดนะครับจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปพบกับกุญแจไขความลับของชีวิตด้วยการทำใจหยุดใจนิ่งครับก็จะเป็นการจัดแสดงให้เห็นถึงความรู้และก็ความสำคัญของใจนะครับไปที่ห้องที่1ครับห้องกุญแจแห่งความลับของชีวิตภายในห้องก็จะมีการจัดแสดงเป็นห้องวงกลมนะครับฉายสื่อเพื่อตั้งคำถามตรงๆเกี่ยวกับใจของเราว่าสมาธิคืออะไรสมาธิมีกี่ประเภทแล้วก็วิธีการทำสมาธินั้นมีกี่รูปแบบซุ้มประตูนี้ครับจะเป็นซุ้มประตูรูปกุญแจเพื่อเป็นการสื่อว่าสมาธิเป็นกุญแจที่ไขไปสู่คำตอบของคำถามต่างๆเมื่อเข้าสู่ห้องที่2ก็จะเจอกับแม่มดครับจะพาเรานะครับไปชมการฝึกสมาธินอกพระพุทธศาสนาที่มีหลากหลายรูปแบบทั้งการใช้มนต์ดำใช้ไสยศาสตร์เวทมนต์กลคาถาต่างๆเป็นการจำลองกระท่อมผีสิงทำพิธีปลุกวิญญาณทำสมาธิบำเพ็ญตบะของเหล่าโยคีด้วยการทรมานตนด้วยวิธีต่างๆนะครับมากมายผ่านสื่อแสงสีเสียงแล้วก็นักแสดงที่สมจริงมากๆรวมถึงการใช้ไสยศาสตร์ไสยเวทเวทมนต์ต่างๆนะครับซึ่งจะเป็นผลของสมาธิแต่สมาธิเหล่านี้มีโทษต่อผู้ที่ปฏิบัติครับเพราะว่าทำให้เกิดความหลงยิ่งปฏิบัติมากก็ยิ่งห่างไกลจากความสะอาดบริสุทธิ์ห่างไกลจากพระนิพพาน ห้องที่3นี้นะครับเป็นห้องความสำเร็จของผู้ทำสมาธิเบื้องต้นเป็นการยกตัวอย่างบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิตในด้านต่างๆทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันอย่าง2คนนี้ที่เราจะรู้จักกันดีครับคนแรกก็คืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ชื่อก้องโลก E เท่ากับ mc square และอีกคนหนึ่งสตีฟ จ็อบส์ครับเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จรวมถึงมีการนำหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนว่าผลของสมาธิมีผลต่อการทำงานของร่างกายต่อการเข้าสังคมและก็ต่อสิ่งแวดล้อมทางกายภาพเป็นต้น ห้องที่ 4 ห้องสัมมาสมาธิครับเป็นห้องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำสมาธิในพระพุทธศาสนาว่าเป็นไปเพื่อการกำจัดกิเลสทำใจให้สงบหลุดพ้นจากทุกข์และนำสู่พระนิพพานและสำคัญไปกว่านั้นนะครับมีการนำคำว่าธรรมกายมาอธิบายโดยละเอียดโดยหยิบยกหลักฐานมาอ้างอิงทั้งในพระไตรปิฎกแล้วก็คัมภีร์ต่างๆของทางพระพุทธศาสนานะครับรวมถึงยังยกตัวอย่างบุคคลในยุคปัจจุบันที่ประสบความสำเร็จในการทำสมาธิเช่นมหาปูชนียาจารย์อันมีหลวงปู่วัดปากน้ำหลวงพ่อธรรมชโยและคุณใหญ่อาจารย์ซึ่งเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมจนได้ผลสำเร็จสามารถเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและสามารถสอนผู้อื่นให้เข้าถึงเข้าใจจนถึงธรรมะของพระพุทธองค์ได้ครับ อีกอึดใจเดียวจะเข้าสู่ไฮไลท์ของงานนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องที่ 5 ครับ ห้องย้อนยุคพุทธกาล เป็นการจำลองย้อนเวลานะครับ โดยเราทุกคนนั้นจะไปอยู่ในยานอวกาศ จะเห็นเลยนะครับว่าบรรยากาศนี้เหมือนอยู่ในยานจริง ๆ เป็นการนำย้อนเวลาไปสู่ 2,500 กว่าปีที่ผ่านมาครับ เพื่อที่จะมาถึงห้องนี้ครับ ไฮไลท์สำคัญของโซนใจหยุดคือห้องที่ 6 ห้องตรัสรู้ธรรม ที่จะมาสร้างความประทับใจแก่ผู้เข้าชม ด้วยการนำเสนอสื่อที่เป็นแบบ 3 มิติ ทะลุจอ ประกอบด้วย Light and Sound รวบรวมกับเทคนิคพิเศษ ทั้งลมทั้งฝนทั้งน้ำนะครับ รวมกันกลายเป็น 5 มิติทำให้ทุกคนนั้นตื่นตะลึง รู้สึกเหมือนกับว่าได้เข้าอยู่ในเหตุการณ์จริงในวันตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมาถึงห้องสุดท้ายของโซนนี้โซนใจหยุดนะครับ นั่นก็คือห้องบันทึกผลที่จะพาคุณผู้ชมแล้วก็น้องๆเด็กดีวีสตาร์ทุกคนนะครับ ไปร่วมบันทึกผลแล้วก็ทบทวนผลของการปฏิบัติธรรม ตลอดจนความรู้สึกประทับใจที่เกิดขึ้นในการชมนิทรรศการตั้งแต่ต้นจนจบครับ น้องแอนครับคุณผู้ชมครับและนี่คือความลับของชีวิตที่ถูกเปิดเผยขึ้นมาผ่านด้วยกันทั้งหมด 3 โซนนั่นก็คือโซนบาปโซนบุญแล้วก็โซนใจหยุดนั่นเองครับ
โอ้พี่บิวคะตระการตาทุกๆโซนเลยค่ะแอนนะคะ รู้สึกว่าโชคดีมากๆเลยล่ะค่ะที่ได้เกิดมาเป็นชาวพุทธ
และแน่นอนครับอีกหนึ่งสิ่งที่ทุกคนห้ามพลาดนะครับนั่นก็คือภาพยนตร์3มิติอัศจรรย์วันข้ามภพที่จะฉายที่วัดพระธรรมกายที่นี่แห่งเดียวเท่านั้นนะครับ
ได้ยินแบบนี้แล้วพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ คุณผู้ชม และในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญสุดพิเศษสุดหล่อของเรานะคะนั่นก็คือพี่หมอบิวนั่นเองค่ะที่เป็นไกด์นะคะ แล้วก็พาทัวร์นิทรรศการในวันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะพักกันสักครู่ค่ะ แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการ แอนมีภาพบรรยากาศการเตรียมความพร้อมงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์มาฝากค่ะ